ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ 15 นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าความฝันให้ FC ฟังนะคะ ซึ่งแอดเองก็ฝันแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องน้องมีโชค ฝากกดไลค์กดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องเนาะ ฝันสั้นๆนะเมื่อเช้านี้ฝันสั้นๆ ฝันว่าคนที่บ้านนะคะ คนที่รู้จักเป็นเครือญาติกันเนาะ ก็ฝันว่าเขาได้เสียชีวิตไปนะคะ ก็ในฝันก็ได้ไปร่วมฟังพระสวด แล้วก็ได้แห่ศพไปวัดเนาะ เดินขบวน เดินแห่กันออกจากวัด ออกจากบ้านเนาะ ก็ตัวเลขก็สวยนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเลขที่เราคิดไว้หรือเปล่า แต่ในใจก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเหมือนกันกับที่พ่อบ้านฝันเลยนะคะ ก็จะให้ดูตัวเลขเนาะ แล้วก็จะตีง่ายๆ ไม่เอาอะไรมากนะคะ ก็เอาแค่อายุของพี่ที่เขาเสียเนาะ ในฝันนะคะ ฝันว่าเขาเสียชีวิต อายุก็ 64 ปี 61 ปีเนาะ ซึ่งเป็นตัวกลับของพ่อบ้านฝันนะคะ 9119 เนาะ แล้วอายุของคนนี้ก็ 60 ของพี่คนนี้ก็ 61 ปี เกิด พ.ศ. 2506 เนาะ พ.ศ. เกิด 2506 นะคะ และวันเกิดวันที่ 30 นะคะ เขาเกิดวันที่ 30 ก็นานๆ จะได้ฝันเนาะ ก็อาจจะเป็นฝันแม่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ในใจก็ชอบนะคะ เพราะว่าเลขดังจะมาจริง อาจจะมาจริงๆ ก็ได้เนาะ 91 หรือจะเป็น 61 ก็ได้นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็ตามได้เนาะ วันนี้ก็เมื่อวานไปหาลอตเตอรี่ได้ 651 มาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่เนาะ เมื่อวานได้ไปหาดูตามที่เลขของพ่อบ้านฝันเนาะ ก็ได้มาแค่ 651 นะคะ ก็ 951 ไม่มีนะคะ ได้แต่ 651 แล้วก็ 815 นะคะ เผื่อได้รางวัลใหญ่เนาะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ เพราะว่าเลขสวยๆ ก็ไปหมดแล้วเนาะ ก็ยังเหลือฝันตัวเองนะคะ ยังไม่ได้ไปหาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขเลยค่ะ นี่พ่อบ้านฝันนะคะ ฝันว่าเขาให้ตัวเลขมานะคะ ก็ในกระดาษเป็นตัวเลข 951 ฝันของน้องมีโชคเอง ฝันว่าคนที่บ้านเสียชีวิตนะคะ ก็อายุของพี่เขาก็ 61 เนาะ พ.ศ. 2560 แล้วก็เกิดวันที่ 30 นะคะ อาจจะเป็น 1991 หรือ 611 16 ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปหายังไม่ได้นะคะ ได้แต่ 1551 นะคะ ก็ไว้ลุ้นเนาะ เผื่อมีโชคใหญ่ รางวัลใหญ่กับเขาบ้างนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะให้ดูของคนฝันแม่นโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อจะได้ให้คลิปได้สัก 8 นาทีเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ ชื่นชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านค่ะ เดี๋ยวดูตัวเลขของคนฝันแม่นของพ่อจ่อยและอีกสัก 2-3 คนเนาะ เดี๋ยวให้แคปชัดๆ ก่อนเนาะ ค่ะ ของน้องมีโชคพารวยเองเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบเนาะ ต่อไปค่ะ ของพ่อจ่อยฝันแม่นนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้ายเน้นๆ นะคะ เอา เรางบน้อย เราเอาแค่ตัวที่เขาวงกลมให้ก็ได้นะคะ เขาฝันดีนะคะ ฝันสุดท้าย ฝันว่าไปเอาเงินในโอ่งมังกรเนาะ ก็ความฝันเขาน่าจะเข้าแล้ว พ่อจ่อยบอกงี้นะคะ ก็ยังเน้นที่ 5005 5115 ก็ได้นะคะ กลับด้วยเนาะ อันนี้ส่วนเป็นนี่เป็นชุดเต็มนะคะ 52 54 และ 57 51 53 56 58 นะคะ นี่ชุดเต็มนะคะ ส่วนบน 3 ตัวมี 780 แล้วก็ 794 เน้นที่ 80 และ 94 ค่ะ คนนี้นะคะ เขาซื้ออะไรเขาก็ถูกเนาะ ถ้าเรามีโชคกับเขาก็ตัวเน้นจะเข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ชื่นชอบชุดไหนก็จัดเลยเนาะ นี่เป็นเพียงแค่ชุดเต็มเนาะ อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าร้อนมากค่ะ อยู่ในห้องเนาะ ต่อไปค่ะ ของแม่นุชค่ะ ของแม่นุชนะคะ ที่ฝันว่าช้างพาไปเอาตัวเลขเนาะ ก็เห็นตัวเลข 65 และ 70 ค่ะ นี่ตัวกัน 95 นะคะ เพิ่มเติมตีเป็นช้างสองตัวนะคะ ช้างแม่ลูก 92 เนาะ ตีเพิ่มเป็นช้างสองตัวเป็น 92 นะคะ แอดตีเองเนาะ จากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ จากแม่นุชเนาะ คนฝันแม่นนะคะ ต่อไปเจ๊หนอน คนฝันแม่นจากช่องโชคดีชาแนลเนาะ ฝันว่ามีคนมาคลอดลูกในบ้านเนาะ เลขแรกหลานจับปิงปอง ได้เลขเขียนว่าปัง 85 แล้วก็ 198 เลขที่บ้านก็ 15 เนาะ ฝันว่ามีคนไปคลอดลูกที่บ้าน บ้านเลขที่ 15 นะคะ 1551 ด้วยนะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ จากช่องโชคดีชาแนลค่ะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เราก็หยิบจับลอตเตอรี่ได้เนาะ ชุดไหนเราชอบเราค่อยซื้อนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงมากค่ะ ทุนน้อยเราก็ซื้อตามน้อยเนาะ ทุนน้อยเราก็ซื้อตามน้อย เวลาเราซื้อเยอะมันก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่ถูก ก็แล้วแต่บุญ แล้วแต่บุญ แล้วแต่ดวงของเรานะคะ แอดก็ได้แค่นี้ไว้ลุ้นเนาะ 651 951 ไม่ได้นะคะ ได้ 815 นะคะ ก็แอดก็อยากถูกเหมือนกันเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ